จังหวัดหนองคาย เป็นเมืองชายแดนริมฝั่งแม่น้ำโขง เป็นประตูสู่อินโดจีน โดยมีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง เชื่อมระหว่างสองประเทศ เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดแม่น้ำโขงยาวที่สุดในประเทศไทย เป็นระยะทาง สองร้อยสิบ กิโลเมตร เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญ สามารถเดินทางข้ามไปเที่ยวประเทศลาวได้โดยสะดวก มีวัดวาอารามและวัฒนธรรม วิถีชีวิตชาวบ้านที่น่าสนใจ หลากหลายไปด้วยอาหารและสินค้าของฝาก ล้วนเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้ผู้คนเดินทางมาเยี่ยมเยียนเมืองท่องเที่ยวริมฝั่งแม่น้ำโขงแห่งนี้ ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า หนองคาย เกษตรอุตสาหกรรม วัฒนธรรมรุ่งเรือง เมืองท่องเที่ยวลุ่มน้ำโขง สังคมเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคาย เป็นอำเภอเล็กๆที่มีความสวยงามของธรรมชาติ และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่ยังคงความเรียบง่าย ประชาชนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่กับวิถีการเกษตร ทำนา ปลูกกล้วย สวนยางพารา การประมงหาปลาตามลำน้ำโขง เป็นเมืองที่มีเสน่ห์ในแบบของตนเอง จนได้สมญานามว่า สังคม เมืองธรรมชาติงาม ริมฝั่งโขง เทศบาลตำบลสังคม เป็นเทศบาลขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลสังคม อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ห่างจากตัวเมืองจังหวัดหนองคาย เก้าสิบห้า กิโลเมตร ประกอบด้วย สี่ ชุมชน คือ ชุมชนบ้านแก้งไก่ ชุมชนบ้านเจื้อง ชุมชนบ้านสังคมหมู่ที่หนึ่ง และชุมชนบ้านสังคมหมู่ที่สอง จากวิสัยทัศน์เทศบาลตำบลสังคมที่ว่า เมืองแห่งการพัฒนา เกษตรก้าวหน้า เชิดชูวัฒนธรรม นำการศึกษา รักสิ่งแวดล้อม สังคมเป็นสุขอย่างยั่งยืน โดยมีกรอบแนวคิด เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน นำไปสู่ยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาล ห้า ยุทธศาสตร์ดังนี้ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานและผังเมือง ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคม ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการศึกษาและศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการบริหารจัดการที่ดี เทศบาลตำบลสังคมกับแนวทางการพัฒนาเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน เมืองอยู่ดี เทศบาลตำบลสังคมมีการกำหนดทิศทางการใช้ประโยชน์ที่ดินตามบริบทของเมือง การพัฒนาเมืองและชุมชนอย่างเหมาะสม ให้เป็นไปตามผังเมืองรวมจังหวัดหนองคาย มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับคนทุกกลุ่ม และเอื้อต่อการใช้ประโยชน์ มีการดูแลโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง ถนนตรอกซอยในเขตเทศบาลจำนวน เจ็ดสิบสาม เส้นทาง ไฟส่องสว่างในพื้นที่สาธารณะ ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง มีกิจกรรมการที่บูรณาการการทำงานร่วมกันหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในกิจกรรม การใช้พื้นที่สาธารณะร่วมกัน การจัดระเบียบฟุตบาททางเท้า ไม่ให้มีการรุกล้ำของผู้ประกอบการ มีเศรษฐกิจที่มั่นคง มีการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดี แก่ประชาชนทุกระดับ ทุกเพศ ทุกวัย ประชาชนมีความปลอดภัย ตามยุทธศาสตร์โครงสร้างพื้นฐานและผังเมือง และยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคม เทศบาลตำบลสังคมได้เข้าร่วมโครงสร้างแผนผัง ภูมินิเวศ ช่วยเมืองเปลี่ยน เพื่อเมืองน่าอยู่สู่โลกยั่งยืน ของสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้บริหารเมืองได้ทราบสถานภาพ และประเด็นสำคัญที่เมืองต้องพัฒนาทุกมิติ อาทิมิติด้านเศรษฐกิจ มิติสังคมและวัฒนธรรม และมิติด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งนำไปสู่การปรับเปลี่ยนแนวคิด ในการบริหารจัดการเมือง รวมทั้งเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรเทศบาล ในการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ และพัฒนาแผนผังภูมินิเวศ บนฐานข้อมูลจริงของเมือง คนมีสุข เทศบาลตำบลสังคม ได้ดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุน ประชาชนให้มีสุขภาพดีผ่านโครงการและกิจกรรม ตามบทบาทหน้าที่การคุ้มครองสุขภาพอนามัย เช่นกรณีที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เทศบาลตำบลสังคมได้ดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาด โดยการสร้างการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องบนพื้นฐานของความเข้าใจ ประชาชนมีความตระหนักแต่ไม่ตระหนก ส่งผลให้ไม่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเขตเทศบาลตำบลสังคม ส่งเสริมให้ประชาชนได้รับการศึกษาอย่างหลากหลายเท่าเทียมและทั่วถึง ประชาชนได้รับสวัสดิการที่เหมาะสม ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเอื้ออาทร ส่งเสริมให้มีกิจกรรมสร้างเสริมสังคมดำรงไว้ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม โดยเชิดชูปราชญ์ชาวบ้าน และภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์การพัฒนาศึกษาและศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น สิ่งแวดล้อมยั่งยืน จากต้นทุนทางธรรมชาติที่มีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่ล้อมรอบด้วยภูเขา แม่น้ำ เทศบาลตำบลสังคมได้ให้ความสำคัญการเพิ่มพื้นที่สีเขียว การดูแลรักษา การใช้ประโยชน์ ทางทรัพยากรธรรมชาติ ให้ป้องกันมลพิษ ส่งเสริมให้ประชาชนทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียว มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้มีความสวยงามและเหมาะสมกับภูมิประเทศ บนพื้นฐานของความพอเพียง มีโครงการและกิจกรรมด้านการดูแลรักษา การใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้คงไว้ซึ่งระบบนิเวศที่ดี ผ่านโครงการ ลดเมืองร้อนด้วยมือเรา ซึ่งเทศบาลตำบลสังคม ร่วมกับชุมชน และสถานศึกษา เป็นพลังสำคัญในการร่วมขับเคลื่อน การดำเนินงานที่จะลดภาวะโลกร้อนใน สาม ประเด็นคือ หนึ่ง การจัดการขยะอย่างครบวงจรและเหมาะสม สอง การจัดการพื้นที่สีเขียว สาม การจัดการพลังงานและส่งเสริมพลังงานทางเลือก เทศบาลตำบลสังคมได้ผ่านการพิจารณาจากสำนักงานพลังงานจังหวัดหนองคาย ให้เข้าร่วมโครงการเพิ่มสมรรถนะด้านการบริหาร และการจัดการพลังงานครบวงจรในชุมชนระดับตำบล และเครือข่ายพลังงานชุมชน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้เข้าร่วมโครงการสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจก โดยดำเนินกิจกรรมการลดก๊าซเรือนกระจก ด้วยกิจกรรมจัดการขยะรีไซเคิลอย่างเหมาะสม โดยส่งเสริมให้ประชาชนมีวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายใต้โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง นอกจากนี้เทศบาลตำบลสังคมได้ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการบริหารจัดการที่ดี เทศบาลแห่งการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดี จากยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการบริหารจัดการที่ดี คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลสังคม มีวิสัยทัศน์และแผนงานที่ชัดเจนในการส่งเสริม สนับสนุนให้บุคลากรมีความรอบรู้และเชี่ยวชาญ มีโครงการอบรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ศึกษาดูงานของบุคลากรเป็นประจำ ทำให้ระบบการทำงานได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ การสนับสนุนให้เกิดสภาพแวดล้อม และบรรยากาศในการทำงาน ที่เอื้อต่อคุณภาพชีวิตที่ดี การส่งเสริมให้ผู้บริหาร และบุคลากรมีคุณธรรมในการทำงาน ตามมาตรฐานคุณธรรม จริยธรรมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และผลงานของเทศบาลแก่สาธารณะ การร่วมมือในการดำเนินงานกับทุกภาคส่วน การจัดเก็บรายได้เป็นไปตามเป้าหมาย การบริหารจัดการที่ดี มีกระบวนการตอบสนองต่อการให้บริการเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น และลดข้อร้องเรียน นวัตกรรมการพัฒนาเมือง การจัดการขยะแบบกระจายศูนย์ ผ่านกระบวนการ Matching Junk และเครื่องอัดถุงพลาสติกแบบประยุกต์ แนวทางการจัดการขยะแบบกระจายศูนย์ จึงเป็นวิธีที่จะจัดการขยะในครัวเรือนของแต่ละคน ตั้งแต่ต้นทางไม่ต้องนำไปรวมกัน แต่เป็นการส่งเสริมให้ทุกพื้นที่เป็นแหล่งกำจัดขยะได้ โดยชุมชนได้ประโยชน์ร่วมกัน ผ่านกระบวนการ Matching Junk โดยผู้ที่ก่อให้เกิดขยะกับผู้ที่ต้องการใช้ประโยชน์จากขยะมาจับคู่กัน ได้ประโยชน์ร่วมกัน เทศบาลเป็นหน่วยงานที่เชื่อมให้ทั้งสองฝ่าย ได้ร่วมกันขนส่งให้ถึงแหล่งกำจัด จากแนวคิดนี้ทำให้สามารถนำขยะอินทรีย์จากทุกครัวเรือน และร้านอาหารซึ่งเป็นแหล่งต้นทางของขยะไปใช้ประโยชน์ เช่น นำไปเลี้ยงสัตว์ ทำน้ำหมัก ปุ๋ยหมัก แก๊สชีวภาพ สามารถลดปริมาณขยะให้กับเทศบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความยั่งยืนในอนาคต เพราะทุกฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกันแบบวินวิน การจัดการถุงพลาสติกผ่านเครื่องอัดพลาสติกแบบประยุกต์ เป็นกระบวนการนำขยะทั่วไปประเภทถุงพลาสติกกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล โดยชุมชนร่วมกันนำถุงพลาสติกที่แห้งและสะอาดนำมามอบให้กับเทศบาลตำบลสังคมทุกวันหวยออก ทุกเดือน โดยเทศบาลจะมอบคูปองคนดีสีสังคม ให้กับครอบครัวที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว จากนั้นเทศบาลจะนำพลาสติกมาแยกตามประเภทของพลาสติก จากนั้นนำพลาสติกเข้าเครื่องอัดให้เป็นพลาสติกก้อน ผ่านเครื่องอัดพลาสติกประยุกต์ จากภูมิปัญญาในพื้นที่เป็นการส่งเสริมให้ชุมชนและครัวเรือน มีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะจากถุงพลาสติกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลในการกำจัดถุงพลาสติก เงินที่ได้จากการขายก้อนพลาสติกคืนสู่ชุมชน ในรูปแบบเครื่องอุปโภคบริโภค
นอกจากนั้นแล้วเรายังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของ การใช้พลังงานไฟฟ้า เราจึงนำวิธีการใช้ไฟฟ้าแบบพลังงาน แสงอาทิตย์ก็คือโซลาร์เซลล์มาติดตั้งให้กับพี่น้องในเขตบริการไม่ว่าจะเป็นแลนด์มาร์กก็ดี ริมตลิ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว ทางสำนักงานเทศบาลตำบลสังคมได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนจากกรมพลังงาน นั่นก็คือตู้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งเราจะ ได้นำไปมอบให้กับพี่น้องทั้งสี่ชุมชนเพื่อใช้ในการถนอมอาหารก็ดีผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากสิ่งที่เรามีอยู่นั่นก็คือกล้วยซึ่งเป็น โอท็อปที่ขึ้นชื่อของพี่น้องชาวอำเภอสังคมนำไปสู่ตัวอย่างให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆ ซึ่งอยู่ใกล้เคียงของเราได้นำไปใช้เป็นวิถีชีวิต ของพี่น้องชาวอำเภอสังคม
เมืองแห่งการพัฒนา เกษตรก้าวหน้า เชิดชูวัฒนธรรม นำการศึกษา รักสิ่งแวดล้อม สังคมเป็นสุขอย่างยั่งยืน